สวัสดีจ้าวันนี้แวะมากินก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรคุณนาย สูตรนี้ไม่ธรรมดาบอกได้เลยว่าโคตรเด็ดไปลองกินกันเลยจ้า จุดเด่นของร้านนี้เหรอครับ ดูดิน้ำซุป หมูสับล้วนๆเน้นๆ เครื่องแน่นๆ น้ำซุปเข้มข้น เปรี้ยวเผ็ดกำลังดี ผมบอกได้เลย ต้องมาตามแน่นอนถ้าเจอแบบนี้ และที่พลาดไม่ได้นะที่ไฮไลท์เนี่ย ที่ทำให้คนแบบอยากมาร้านเนี้ยคือไอตัวกากหมูนี่แหละ ให้แบบจุกๆ ผมว่าเขาทอดใหม่ทุกวันนะ มันกรอบมันหอม กินแล้วแม่งหยุดไม่ได้อะเออ ต้องสั่งต้องต้องสั่งมาไอ้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำอันเนี้ยเออ มาจ้าตัวนี้เป็นกะเพรากากหมู โคตรกากหมูแล้วกัน เรียกว่าโคตรกากหมูได้เลย ให้เยอะมากข้าวหอมร้อนๆ ตัวกากหมูระหว่างมันผัดไปอ่ะตอนนี้เขาผัดอ่ะ มันดูดน้ำกะเพราเข้าไปอ่ะโอ้โหโคตรดี อยากให้สั่งนะไอ้ตัวเนี้ยให้เยอะ เออ คุ้ม ไปสั่งได้เลยตัวเนี้ย ส่วนพิกัดเหรอครับ ตอนนี้รู้สึกคลิปเนี้ยผมถ่ายไว้นานแล้วล่ะ ตอนนี้ร้านอ่ะน่าจะอยู่ที่เดิมแต่เข้ามาข้างในโครงการหน่อย ก็ก่อนไปก็เช็คพิกัดดูให้ดีนะ เดี๋ยวผมส่งพิกัดไว้ใต้ล่างอีกทีหนึ่ง ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ